ช่วยไม่ทันหรอก
ระเบิด
ระเบิดเลยเห็นไหมน่ะไม่ทัน
ยางระเบิด
โอ้ยน่าสงสารดิ อ๋อเห็นไหมแบบนี้ล่ะขับรถเร็วเนาะ ทำยังไงล่ะจะช่วยทันช่วยไม่ทันเด้ออย่างนี้นะ
ไฟลุกเร็วมากแป๊บเดียว
เออก็นั่นน่ะแหละโคตรน่ากลัวเลยเห็นไหมขนาดถังดับเพลิงยังช่วยไม่ทันโอ้ยมาเด้อพี่น้องมาซอยกัน เป็นตาเรือตนเขาเจ้าขนาดเลย อย่างนี้แหละขับรถเร็วนะน่ากลัว โอ้ยระเบิดเลยพี่เสม
ยางระเบิด
ป้า แต่ยานคะ รถใหญ่ไม่มาเนาะมาดับ ก็จะสิซอยเนี่ยใดเนาะเฮาก็ยังย้าน เจอแบบนี้ไผก็ต้องย้านนั่นละ โอ้ย แนวนี้เหรอน้องขับเร็วอากาศก็ร้อนนำเฮ้ย
นะ
ปาดซ้ายปาดขวาเฮ้ย
เปิดนะ แบบนี้นะจะดับเพลิงน่าจะมาเร็วๆ
รถดับเพลิงนะมาช้าโพดนะนี่รถดับเพลิงยังไม่มาเลยนี่นะ
แต่มันก็มีแค่กี่นาที
มันแป๊บเดียวได้นี่นะฮะ
สองสามนาที
สิซอยโนใดได้ คนก็นอนอยู่บ่แม่น น่าจะตายคาที่มันบอก เธอเห็นไหมล่ะสภาพน่ะเละเลย เบิ่งนู่นรถค่ะ
ไม่รู้มีใครอยู่ในรถหรือเปล่าตอนนี้นะ
ยังไงก็ไม่ทันน่ะถึงอยู่ในรถก็ช่วยไม่ทัน
ถ้าฉันอยู่ใกล้ฉันจะลงไปดู
รถก็ยังขับแต่เต็กมันต้องถอยออกเนี่ยเห็นอยู่ว่ามันอันนี้น่ะ ยิ่งฉีดไฟยิ่งลุกเห็นไหม สงสัยที่ตำแห้ง
มันต้องอัดเยอะกว่านี้ถังดับเพลิงต้องห้าหกถังเลยเพราะมันลุกแล้วตอนนี้
ตำแห้งได้นี่นะฮะ ถ้าไม่ถ้าบ่ตำแห้งนี่มันบ่ระเบิดแบบนี้ดอกอันนี้ตำปุ๊บระเบิดเลย
ติดเบาะติดอะไรแล้ว
อยู่สกลค่ะ
ชนแล้วติดไฟ แบบนี้นะอันตรายชนแล้วติดไฟแบบนี้อันตราย
รถชนกัน
รู้มองรู้โหด
แถวแถวเส้นเกือบถึงบายพาสนี่ แล้วมองทำไมล่ะบอกไม่ต้องมอง มองแล้วร้องไห้กลัวก็อย่าไปมองดิแม่ก็ยังไม่มอง กลัวก็ไม่ต้องดูเราอยู่ไกลเราไม่ได้อยู่ใกล้ โอ้ยเป็นตาเลือตนพระเจ้าได้เห็นบอกแนวนี้แหละเบอร์เวลาขับรถค่ะ แนวนี้แหละถ้าขับรถเร็วค่ะอุบัติเหตุมันก็เกิดตลอด
อุบัติเหตุครับรถชนกันไฟลุกไหม้ เส้นบายพาส ราชภัฏนาคำ รถ คนอื่นไฟไหม้ท่วมคันแหละ แจ้งข่าวว่าเส้นนาคำรถติดไปไม่ได้เส้นบายพาสนะ
โอ้ยพอละเด้อบ่เปิดละเลือดตนเขาเจ้าผูกแห้งไหนแห้งขนาดเอาถังดับเพลิงได้ค่ะ
เส้นบายพาสมาราชภัฏ ไฟไหม้
ซอยบ่ทันนี่
แห้งขนาด
แนวใดก็บ่ทัน
เออเออ เอาโอเค ถ่ายสดสดถ่ายสดสดไลฟ์สดแล้วแล้วเนี่ย ไลฟ์สดแล้วเนี่ยโอ้น่ากลัวไฟไหม้แห้งขนาด
โอ้ยโคตรเป็นตาย้านเลย
แห้งขนาด กลัวกลัวระเบิด
น่ากลัวมากเลยค่ะ
ระเบิด